สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมสวน บอนนะคะ บ้านเพื่อนนะคะ อันนี้ก็มาชมสวนบอนที่เขาปลูกหน้าบ้านนะคะ ก็มีสาวน้อยปะแป้ง กวักโพเงิน แล้วก็ฮกหลง ฮกหลงก็มีต้นเล็กๆด้วยนะคะ เพาะหัวไว้ เนี่ยค่ะ เริ่มขึ้นแล้ว ฮกหลง แล้วก็เป็น หัวแดงหรือพลายชมพูไม่แน่ใจนะคะต้นนี้ สีสดใสสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนี้ในต้นเดียวมีหลายสีนะคะ มีใบที่แตกต่างออกไป นี่ก็เป็น จูกวนอิมค่ะ กวนอิมหรือสหัสเดชะนะคะ เนี่ย พลายชมพูหรือวัวแดงนะคะ ไม่แน่ใจอันนี้ สีสวยมากค่ะ ก็ มีไม่กี่สีนะคะ แต่ก็สวยค่ะ นี้ก็จะเป็นลูกไม้ก้านดำ แล้วก็อิเหนาที่เป็นบอนบ้านๆที่ตอนนี้ ชาวบ้านเริ่มสะสมกัน เพราะว่าราคาเยอะเริ่มขยับสูงขึ้นนะคะ ก็มีหลายตัวที่สะสมกันอยู่นะคะ ก็มีกรุงเดนมาร์ก อิเหนา ที่สะสมกันนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ อ่า สวย เป็นบอนบ้านๆค่ะ ทุกคนก็เลย หันมา ตกแต่งบอน ปีกกินรีที่ต้นยังเล็กๆอยู่นะคะ นะคะ ปีกกินรี อันนี้คือ ที่ ยังไม่แตกกอเท่าไหร่นะคะ ปลูกไว้เยอะๆก็สวยสบายตาดีนะคะ พาชมสวนบอน คนที่ชอบเล่นบอนนะคะ ก็มีหลาย นั่นอยู่ เป็นคนบ้านๆบ้านนอกนะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ ก็สะสมคนสะสมบอนนะคะ ก็ยังมีไม่เยอะค่ะ แต่ก็ปลูกไว้แล้วก็เป็น อาหารตาได้ดีมากๆเลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยสะสมกัน กวนอิม แล้วก็อันนี้ก็คือไก่สุดสงวน อิเหนา ก็จะประมาณนี้ค่ะ คนที่ชอบปลูกต้นไม้ ปลูกวันละต้นสองต้นก็เต็ม เต็มแล้วค่ะ บรรยากาศคนบ้านๆนะ ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน ก็มีหลายต้นนะคะ เป็นบอน ก็มีหลายต้นนะคะ สำหรับบอนบ้านๆ ปลูกไว้แล้วก็พอได้นั่งมองนะคะ เป็นอาหารตาอาหารใจ ถามว่าดีตรงไหนที่เล่นบอนก็เป็นความรู้สึกที่ดี มีต้นไม้ทำให้คนอยู่บ้านไม่เครียดนะคะ คนที่ชอบเล่นบอนก็จะสะสมไว้แล้วก็ปลูก ดูเช้าดูเย็น รดน้ำ ปลูกต้นไม้อยู่แบบนี้ละค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใครที่ชอบสะสมบอนก็เต็มบ้านละค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปตรงที่มีบอนเพิ่มอีกนะคะ ก็สะสมไว้เต็มแล้วค่ะ เยอะ ปลูกไปเรื่อยๆ ไม้ดอกไม้ประดับ อาจจะเป็นไม้บ้านๆนะคะ ไม่ได้เลิศหรู แต่ว่าก็สะสมต้นไม้ไปเรื่อยๆ สำหรับคนชอบต้นไม้นะคะ บรรยากาศแบบบ้านๆ นี่ก็วัวแดง ปลูก ปลูกไว้เยอะๆ ก็สวยดีนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ กวนอิม สาวน้อยปะแป้งก็สวยนะคะ ก็มี มีไม่เยอะนะคะ แต่มีไม่หลายตัว แต่ก็มี มีสีเดียวกันที่ซ้ำๆกันเยอะอยู่ค่ะ ลูกไม้ก้านดำต้นเล็กๆนี่ก็สวยนะคะ ลูกไม้ก้านดำ แล้วพญาจงอาง ก็สวยค่ะ เป็นไม้บ้านๆ แบบบ้านๆนะคะ ปลูก ไว้พอได้เป็นร่มเงา บรรยากาศ บ้านที่ปลูกต้นไม้ก็ทำให้สดชื่นดีนะคะ ก็เลย ได้ประมาณนี้ สำหรับคนชอบต้นไม้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆ ก็ เป็นไอเดีย สำหรับสำหรับคน ชอบต้นไม้ ชอบบอนสีแต่ละชนิดนะคะ ก็ เอามาให้รับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ